เราพามาเดินโซนขายต้นไม้ตรงซอยกีบหมูนะคะ ที่เป็นโซนใหม่จากถนนหทัยราษฎร์นะคะ ก็ติดถนนหทัยราษฎร์เลยค่ะ เลี้ยวเข้ามาซ้ายมือ ก็จะพามาร้านป้ายุนะคะ
ได้ค่ะได้
อันนี้ต้นอะไรอะคะ
เอออันนี้เรด้าค่ะ ตัวนี้เรด้า
อ๋อ
ค่ะ เป็นไม้นอก อันนี้ไม้ไทยชื่อยี่เข่ง
ค่ะ
ยี่เข่งจะมีสีแดง อันนี้สีแดง
ค่ะ
แล้วก็สีชมพู
ร้านป้ายุนี่แม่ค้าใจดีใจเย็นมาก อธิบายต้นไม้ทุกอย่าง แม้กระทั่งลูกค้าหลายๆท่านถามเขาก็ตอบได้ดีมากค่ะ ที่สำคัญเนี่ยมีแคคตัสด้วย เยอะมากๆเลยค่ะ สายแคคตัสสายกระบองเพชรเนี่ยต้องมาให้ได้เลยค่ะ แล้วก็เป็นไม้ในกระแสเยอะแยะมากมายเลยนะคะ มีแอบบ่นค่ะป้ายุบอกว่าตอนนี้ต้นไม้ราคาตก แต่ว่าความสวยเท่าเดิมนะคะ มีกระถางมีต้นไม้ มีกระถางพลาสติก มีดินมีปุ๋ยขายเยอะแยะมากมายเลยค่ะ มาดูเลยนะคะ
หางสวย
ขอถ่ายหน่อย
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ เชิญเลยค่ะ
ต้นนี้คงเป็นต้นบัวอเมซอนด่างนะคะ แปลกมากๆไม่เคยเห็นค่ะ ตอนนี้ไอตัวนี้เท่าไหร่แล้วคะเนี่ย
บูเบิลเหรอคะ บูเบิลอยู่ที่700
เดี๋ยวนี้มันราคาลงหมดเลยเหรอ
ค่ะ หมดเลยแม่ค้าก็เจ็บปวดกับพวกนี้เยอะค่ะ
ใช่
เนี่ยค่ะ
อ่าใช่ใช่
เยอะเยอะ
เมื่อก่อนหนูอยากได้มากเลยนะ
ค่ะ ราคาแพงค่ะ ตอนนี้ยังปลูกไม่ไหวก็มี
อันนี้ต้นอะไรคะพี่
ค่ะ อันนี้เศรษฐีเป๋าตุงค่ะ
เศรษฐีเป่าตุง
ค่ะ
อันนี้ต้นเท่าไหร่คะ
ต้นนี้ตั้งไว้ที่2,500ค่ะ ยัง
2,500
ขายไม่ลง
เดี๋ยวบอกหน้าร้านให้ว่าตรงไหน
ค่ะอันนี้เป็นปาล์มญี่ปุ่น ปาล์มญี่ปุ่นแคะ ปาล์มญี่ปุ่นแคะ อันนั้นขนนกญี่ปุ่น
ขนนกญี่ปุ่น
ขนนกร่ม
ขนนกร่ม
ดอกหอมนะคะ
ค่ะ
พิสูจน์ได้
โอ้
พิสูจน์กลีบได้
<laughs>
ดอกหอม
สวย หนูไม่รู้จักชื่อสักชื่อหนึ่ง เนี่ยแบบเนี้ยต้องมาเลยนะคะ ถ้าไปที่อื่นต้องไปแย่งกันซื้อนะคะ ทำให้ต้นไม้ช้ำด้วย ไปแย่งที่จอดรถกันอีก ที่เนี่ยที่จอดรถกว้างขวางค่ะ เนี่ยนะ
ดอกมัน อันไหน
นี่สวนป้ายุ ติดถนนหทัยราษฎร์แยกกีบหมู นะ ตอนนี้แสงมันย้อนหน่อยนึง เดินชมต้นไม้เหนื่อยๆเสร็จแล้วก็มาจิบกาแฟที่ร้านนี้ได้นะคะ เราสั่งอเมริกาโน่ไปค่ะ อร่อยมากๆ แล้วสุดท้ายก็ติดฝนจ้า ก็อยู่ที่ร้านกาแฟนะคะ อยู่ร้านตรงข้ามกับร้านป้ายุเลยค่ะ ร้านนี้มีอาหารด้วยนะคะ อย่าลืมมานะคะ ก็ซื้อต้นไม้เหนื่อยๆก็มาพักที่ร้านกาแฟร้านนี้ได้เลยนะ รับรองมีมุมถ่ายรูปสวยๆเยอะแยะ อาหารอร่อย กาแฟอร่อยค่ะ